วันนี้จะมา แก้ปัญหา
ขี่กัน
สมัยก่อนไม่มีมอเตอร์ไซค์นะอยู่บ้านนอก
ลูกรอกอัลติสนะครับปี 2018 ซึ่งมันเป็น
ขายของได้ดีเนี่ย แต่กำไรมันก็น้อยคือกันแต่ว่า
มันก็ได้ขายเพราะแต่มันได้ขาย
สปริงดันอยู่
ผมขายผักกับปลาทู
ในซอกนี้แหละครับ
แต่
ได้อยู่ขายของ
ตรงสายพาน
มอไซค์พ่วงนี่เด้
หน้าเครื่อง
ครับพ่วง
ครับพ่วงไอ้
พ่วงอย่างเงี้ย
ครับ
รถพ่วง
จน
ขาย
ลูกรอกไหม้
ห้าปลาทู
เนื่องจากลูกปืนมัน
เอามา50 เข่ง
ใช่
เข่ง
ติด
ได้เข่งละ5 บาท
ดีแล้วไม่ดีมันสั่นผมบอก
ปืนมันเสีย
ว้าวไม่ต้อง ฟ้องยาก
นั่นแหละเพราะว่า
จนเกิด สายพานขาดนะครับ
ใส่ประโยชน์
ลูกรอก ไหม้นะครับเราจะมาทำการ ยกเลิกเลยครับไม่ต้องใช้มัน ตัวดันสายพาน
ไอ้
ซึ่งเกิดปัญหาบ่อยหลายๆคันก็เป็นแบบนี้ครับ
ผักหวานเนาะ ผักหวาน โลร้อย
จะบอก แนวทางนะครับนี่
นี่ซื้อกันเองนะ พ่อค้าพ่อค้าซื้อเลยนะ
สายพานเอาเส้นใหม่ใส่แล้ว
เราเอาไปขาย
ดึง
ขีดละ20 บาท
ไดออกมาเลยครับให้ตึง
ครับได้ครึ่งนึง แล้ว ไอ้
โดยที่มันตึงได้ครับไม่ต้องใช้ลูกรอกดันมันก็ตึงได้ แต่
ซื้อมาจากสวน
จุดสำคัญคือตัวขาเนี่ยครับ
คัดน้ำเด้มีแตงโคตกับแตง
เรามาเจาะรูใหม่
แต่คนกับแตงปลา
เจาะรูตรงนี้นี่
กับแตงโคตนี่
อันนี้รูเดิมมัน
โลละ
อันนี้
7 บาทเอาถุงละ 70
รูเจาะใหม่นะครับ
70 บาทถุงนึงก็10 โล เอามาขายบ้านนอก
ใส่เข้าไปในตำแหน่งนี้แล้วก็หาเหล็กงัดไดออกมาสายพานก็ตึงแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ ลูกรอกแล้วก็ไอตัวดันสายพานเลยครับ
ไอ้นั่นนะไอ้
นี่นะครับ ตัวปัญหา
เรียกว่า
ซึ่ง ตัดตัวปัญหาออกไปเลย
ไก่ทอด ไก่ทอดสมุนไพรอ่ะ
แปลงแค่ขามันเจาะรูใหม่
ขายวันละ 30
หาเหล็กงัดสายพานก็ตึงแล้วครับเนี่ยเจาะเผื่อไว้สัก
5 บาท
สองระยะครับเนี่ยสองรู
มีแต่คนโทรสั่งเลย
แล้วก็ ทำให้มันทะลุหากัน มันก็
แม่มาถามมันเห็นบอกนี่เนาะมันโมเหนียว
อนาคตมัน หย่อนเราก็
มันเหนียวเกินเนาะ
สามารถงัดออกมาเพื่อ ให้มันตึงได้อีกระยะหนึ่ง
ข่าตะไคร้ปลูกเองเนาะ
แม่นเนาะ
ไม่ต้องไปแปลงขาครับไปซื้อขา600-700ไม่ต้องครับเอาขาเดิมนี่แหละ
อันข่าตะไคร้เนาะ
มันบ่ได้ซื้อบักพริก
เจาะได้เลย
ไว้มันก็
แล้วก็อีกเรื่องนะครับเนี่ย โมเลไดชาร์จ
ข่าตะไคร้เนาะฟันเอาฟันเอา
ปกติมันเป็น free lock
ไม่ได้บอกรู้
แต่
ลูกแก้วตรงนี้
ลูกปืนชอบมีปัญหา เนี่ย เปลี่ยนใส่โมเล่ธรรมดาไปเลยครับไม่ต้องให้มันมี
ไม่ได้ห่วงเลยบ้าน
free lock ราคาไม่เกิน200 บาท จากราคาเดิม 800-900 ครับ ไอตัวมี free lock ใส่ธรรมดาไปเลยครับประหยัดเงินดี
ว่าเฮ็ดแต่ไป
แล้วก็
ไอ้
ยกเลิก
ขับขี่ไปเรื่อยครับ
ตัวดันสายพานออกไปเลย
ขับต้น
สายพานเดิมใช้ได้ครับระยะเดิม
ต้องซื้อ
แต่มาเจาะขามัน ก็ใช้วิธี
โตต้าเฮ็ดขายแล้ว
เอาเหล็กงัดให้ไดชาร์จมัน ตึงสายพานขึ้นมาแล้วก็
อย่าโอ้
ใส่ในระยะรูนี้ครับ ผมไม่มีคนช่วยถ่ายเลยใส่ให้ดูไม่ได้แต่
ตามมา
ถ้าคนที่พอเข้าใจก็จะ
ช่วยพ่อหน่อย
ก็ยังใส่
จบงานแล้วครับก็แค่นี้ก็รู้แล้วว่า งัดออกมาใส่น็อตเบอร์12 2ตัวประแจ เบอร์12เบอร์เดียว ใช้ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ
ไอ้
ที่รับชมคลิปจนจบ
โอ้